ค่ะ ถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องค่ะ มาเบิ่งผักชีล้อมกัน เฮาสิมาแบ่งปันความรู้กันนะคะ ผู้ใดมีความรู้มากมายก็สามารถแบ่งปันแมวเหมียวได้คือกันเด้อค่ะ ว่าผักอันใดกินได้ แมวเหมียวก็สิพยายามเสาะแสวงหาเพื่อเป็นความรู้เป็นแนวทาง แม่นกินบ่กินก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ โดยความชอบคนเข้าป่า ชอบเข้าป่า พักผ่อนหย่อนใจค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นความรู้นะคะพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าผักชีล้อมค่ะพี่น้องค่ะ เอฟซีเพิ่นถามมานะคะว่าผักชีล้อมเป็นจั่งใดเฮ้ย เพิ่นว่าเพิ่นอยากฮู้เนาะค่ะ เดี๋ยวแมวเหมียวสิให้เบิ่งนะคะ นี่ ใบเขาสิมีลักษณะจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นสามแฉกออกจั่งซี้ แล้วก็เป็นฟันหยักๆ ข้างๆ นะคะพี่น้อง นี่ นี่ เขาสิบ่มีขนนะคะพี่น้อง นี่ก็จะไม่มีขน เป็นมือกะสั่นเนาะ เป็นด้านๆ จั่งซี้ค่ะพี่น้อง บ่มีขน เขาก็สิมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็สิมีกลิ่นหอม เวลาหักออกมาเปาะแล้วเขาก็สิมีรูตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะ มีรู ตอนนี้เขาค่อนข้างที่สิมีดอกแล้วค่ะ เวลาเก็บก็ให้เก็บใบมันๆ นะคะ ใบที่มีเคลือบมันๆ มันสิจั่งสิอ่อนค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันแก่แล้วนะคะ แก่แล้วก็กินได้นะจ๊ะ แต่ว่าเฮาก็เก็บช่อดอกเขามากินประมาณนี้นะคะนี่ ถ้าอ่อนเขาก็สิมีใบมันๆ ประมาณนี้ล่ะ ถ้าใบแก่เขาก็สิบ่ค่อยมันปานใด นี่เทียบกันได้เลยค่ะนี่ หน้าใบเขาสิมีความมันในตัวของเขา ถ้าใบแก่เขาก็สิด้านๆ แหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ เฮาเก็บมากินได้เลยค่ะ ดอกเขาก็สิมีประมาณนี้ เป็นเหมือนเม็ดไข่ปลานะคะพี่น้อง เป็นดอกน้อยๆ จั่งซี้นี่ สังเกตได้จ้ะ ดอกเขาสิประมาณนี้ล่ะ ใบหยักๆ สามแฉกนี่ ดมเบิ่งกลิ่นหอมห่วยๆ นี่แม่นโลด นี่เห็นบ่ บางอย่างเขาก็สิแตกตามข้อจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาก็สิเป็นป่องนะคะ เป็นป่องเหมือนป่องอ้อยนี่ เขาแตกเป็นข้อใบนะคะ ก็สิถอดยอดไปเรื่อยๆ แล้วจนมีดอกเขาก็สิชะงักการเจริญเติบโต ก็จะเป็นดอกแก่มานะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง หวังว่าสิเป็นแนวทางให้พี่ๆ เพิ่นได้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวเหมียวได้นำทำคลิปมาให้ได้ชมนะคะ อันใดถูกอันใดผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มีหยังก็แนะนำแมวเหมียวได้ ไม่มีใครรู้อะไรมาตั้งแต่เกิดนะจ๊ะ แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันนะคะพี่น้อง จั่งฮู้ กินบ่กินก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าการที่สิเอาหยังเข้าปากเจ้าของนะคะ ต้องฮู้ก่อนว่ากินได้บ่ มีผลข้างเคียงบ่ บางคนอาจจะกินได้บ่มีผลข้างเคียง บางคนอาจสิแพ้นะคะ เพราะว่าภูมิของแต่ละคน ธาตุของแต่ละคนต่างกันค่ะพี่น้องค่ะ กินกะระวังแหน่จักหน่อย กะซิมนิดนึง หรือลองดูนะคะว่ามันสิแพ้บ่นะคะ บ่แม่นว่ากินหลายนะคะ ก็สามารถกินได้นะคะ อยู่ทางเกาหลีเพิ่นนิยมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้า พ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า